ที่แห่งนี้เราทำไมเมื่อก่อนมาปลูกอะไรอยู่ครับ
ปลูกสับปะรด
ปลูกสับปะรด
จ้ะ
แล้วเราคิดอย่างไรถึงมาปลูกทุเรียนครับ
ก็เห็นคนอื่นเขาได้ตังกัน <laughs> ก็เลยอยากปลูกอยากลองกับเขาบ้าง
เราเคยทำสวนทุเรียนมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยทุเรียนเห็นว่ามี7ปีมี
ค่ะ
5ปีมี
ค่ะ
รวมๆกันแล้วกี่ร้อยต้นครับ
รวมๆแล้วมีประมาณ300ต้น
300ต้นขนาดนี้ให้ผลผลิตกี่ต้นครับ
เป็น100ต้น
เป็นร้อยต้นนะก่อนหน้าที่จะเจอคู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่เนี่ยตอนนั้นทุเรียนของเรามีปัญหาอะไรบ้างที่อยากจะบอกความในใจ
ปัญหาก็ท่อน้ำแตกเยอะเป็นเหมือนพิเทียมอะค่ะเป็นน้ำอะน้ำเยิ้มตามกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงท่อน้ำของต้นทุเรียนถูกไหมครับ
ใช่จ้ะ
เป็นน้ำออกมาจากลำต้น
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
ตอนนั้นผลผลิตเป็นยังไงเพราะ5ปี7ปีน่าจะมีผลผลิตแล้ว
ผลผลิตก็พอได้อยู่แต่ว่ามันได้ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่
ใช่
เอาละเหตุอันใดถึงมาเริ่มต้นใหม่กับชุดคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่ครับ
ก็ไปดูของสมาชิกของ พี่กมลของเขาดีก็เลยถามเขาว่าใช้อะไรอะไรยังไงก็เลยเอามาลองที่สวน
มาลองเริ่มต้นด้วยการทำอะไรครับ
เปิดตาดอก
เปิดตาดอกตอนนั้นน่ะเมื่อเดือนไหนครับ
เดือนพฤศจิกา
2567
67
มาเปิดตาดอก
ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะพอเรามาใช้อ่ะเราไปดูเข้ามาแล้วรู้วิธีการใช้แล้วถูกไหมครับตามสภาพพื้นที่ของเรา
ค่ะ
ตามที่ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์บอกมาแล้วเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ดอก มาดีมากดอกดก
นะครับ
ถึงก็ต้องตีดอกทิ้งเนี่ยเยอะ
ใช้คำว่าตีดอกทิ้ง
ใช่ลูดเลยลูดอย่างเดียวเลย
ลูดทิ้งเลย
ลูดแบบไม่ต้องกลัวเลยสมมุติว่าลูดเกินอะลูดเกินไปอะลูดทิ้งไปเขาก็ออกมาใหม่อีก
เหรอครับ
ใช่
ออกมาซ้อนที่เดิมด้วยนะ
ใช่ออกมาซ้อนที่เดิมแล้วก็เหมือนก็ว่ากำลังเขาเหลือหรือว่ายังไงก็ไม่เข้าใจนะมันออกเรื่อยเลยออกมาเรื่อยเลยดอกอะ
แล้วใบเป็นยังไงครับช่วงนั้น
ใบสวยตอนนั้นก็ใบสวย
เหรอครับ
สวย
ใบก็สวยดอกก็เยอะแปลกใจไหม
ก็แปลกใจตรงที่ว่าดอกมันมามันร่วงไปมันก็มาใหม่ร่วงไปมันก็มาใหม่ขนาดปลายดอกปลายกิ่งอะตีออกไปแล้วเขาก็ยังออกใหม่อีกตีบ่อยมากดอกอะคนที่เขามาดูที่เขาเห็นเขาก็ว่าของสวนหนูดีกว่าทุกสวนเขามาเขาก็ว้าวกันทุกคน
โอ้ใช้คำว่าว้าวกันทุกคนนี่ก็หมายความว่าเป็นที่มหัศจรรย์ใจของทุกคนถูกไหมครับ
ใช่
ผมถามต่อครับพอดอกติดแล้วต่อไปเป็นการติดผลดอกสมบูรณ์ไหม
ดอกสมบูรณ์ดอกใหญ่ไม่
สมบูรณ์กว่าที่เคยเห็นมา
ใช่ดอกใหญ่มากดอกเบ้อเร่อเลย
ใช้คำว่าดอกเบ้อเร่อ
ใช่ <laughs> ดอกใหญ่มาก
ถ้าตามว่าเบ้อเร่อเบ้อล่าก็คงเป็นไปได้ด้วยกันถูกไหมครับ แล้วเอาละครับถึงตอนติดผลที่ผ่านมามาติดผลอย่างไรบ้าง สมัยก่อนนะตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์อะ
ติดห่างๆไม่เยอะอย่างที่ใช้อันเนี้ยติดใช้อันเนี้ยแบบติดเยอะมากติดเป็นกระจุ่มกระจุ่มเลยเป็นพวงแบบบางทีช่อนึงเหมือนกับว่าเขาอยู่หมดเลยอะทั้งช่อเลยอะไม่ร่วงเลยอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องแต่งออกไหมครับ
แต่งไป 3-4 รอบอะเมื่อขนาดลูกใหญ่อย่างนี้ยังแต่งอีกนะ
ใช้คำว่าแต่งกันจนเมื่อยก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ใช่แฟนแต่งเรื่อยเลย
ขนาดเอาออกเนี่ย ยังเหลือต้นละทักกี่ผลกี่ลูกกัน
ประมาณ30กว่าลูก
30 กว่าลูกเกินนะผมดูแล้วด้วยสายตานี่มันน่าจะเกิน
เกิน
30-50 ลูกไหมไหวไหม
ได้อยู่
เฉียด
เฉียดนะ
50ครับเฉียด 50 ครับ
เฉียด 50 นะเอาละครับเมื่อเจอกันแล้วรูปทรงของผลเราน้ำก็ดีสีสันก็ดีตลอดจนน้ำหนักในอนาคตเราคิดว่ายังไงครับ
ดูทรงก็ทรงสวยกลมไม่ยาวไม่แหลมลูก
อ๋อเมื่อก่อนยาวแหลม
ใช่เมื่อก่อนมันลูกทรงมันจะยาวๆแหลมๆอันนี้มันกลมยังว่าตอนแรกคุยกับแฟนพี่มันจะมีเนื้อในไม่ทำไมกลมภูมันไปไหนหมดถึงก็ต้องเอาลูกลงมาผ่าดูว่ามันมีภูข้างในหรือเปล่า
ครับ ตกลงว่ามีไหม
มีค่ะแล้วก็เปลือกบาง
เปลือกบางด้วย
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้พี่ปูกับแฟนก็ได้เห็นแล้วว่ามันมีภูมันกลมสวย
ใช่ ใช่กลมสวย
และเปลือกบางด้วย
เปลือกบางค่ะชุดเนี้ยบาง
อันนี้บางกว่า ทุกครั้งที่เราเคยเห็นมาของเราในอดีตถูกไหมครับ
ใช่
นี่คือความภูมิใจ
ใช่เปลือกบางสวย
เอาล่ะครับ ถ้าอย่างนี้ขนาดนี้น้ำหนักลูกเท่าไหร่ถ้าเราคิดว่า
ประมาณ2 โล
2 โลนะในขณะนี้นะเราจะไปเก็บผลผลิตเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ประมาณต้นเดือนกรกฎา
ต้นเดือนกรกฎา
จ้ะ
โอ้โหนี่ก็พฤษภามิถุนากรกฎาก็อีก2 เดือนกว่าๆถูกไหมครับก็จะได้เห็นการเก็บผลผลิตแล้วพี่ปูครับ ตอนนั้นปีที่แล้วอะที่ผ่านมา เราได้มาสักกี่ตันตอนที่ยังไม่ได้เจอกันอะ
ประมาณสัก4 ตัน
4 ตันนะปีนี้พี่ปูลงนึกเอาคร่าวๆว่ามันจะเลย4 ตันไปสักกี่ตันพี่ปู
ขอเกินอีกสัก2 ตัน
2 ตันก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
นะครับ4 5 6 6 ตันเห็น
จ้ะ
แต่พี่ปูพูดไปยิ้มไปแฝงเล่นในว่ามันมากกว่านั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันมากกว่านั้นผมไม่ถามอะไรละความสุขใจโรคภัยไข้เจ็บมันลดลงไปเยอะไหม
เยอะค่ะลดลงไปเยอะไม่ค่อยมีท่อน้ำแตกอะไรสักเท่าไหร่
จาก ไม่มีท่อน้ำแตกแล้วนะ
ไม่ค่อยมีแล้วก็ต้นที่ว่าเป็นป่วยอยู่ก็เริ่ม